วิ่งมาแบบโง่ๆวิ่งมาแบบโง่ๆแต่โลตัน
ปัดยับปัดยับดิเอ
นี
อ บอ่กแล้วเห็นปะ
มาดีก็มาดี เออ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 ก็มาดีก็มาดี
เออตายหน้าบอตายหน้าบอไปดิ
ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe หรือติดตาม และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับผม ฝากเพจ Facebook เข้าไปกดไลค์กันด้วย โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะดูคลิปย้อนหลังกดตรง Channel ChickenBrain ด้านล่างคลิปนี้เลย กดเลยกดเลยกดเลย
เออไปเลยอ้าวแม่งเริ่มมีตบมาอีก
เฮ้ยมีแอคอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขนาดไอ้หนึ่งสี่หนึ่งสองยังไม่ใส่เสื้อเล่น Free Fire Free Fire เกมไม่มีประตูอะ
ใช่ เปิดสาย support เด้อ แบบเทพ
ดูดูดูการที่หนึ่งอยู่แล้วการแพ้มาตาหนึ่ง
อะไรเราที่หนึ่งดิ
เออ น้องเหรอ
support ด้วยเราเล่น sniper support โหดเลยเว้ย
เห รอ โอ้
ใคร
I am
เพื่อนเขาเล่น support กัน
juggernaut เอาโหดเลยนะเว้ยพี่กังแม่งแพ้มาแบบตานะแม่งไม่มีตัวตันอะยังมึนอะ
เออ
แล้วโดนแม่งฝั่งมันไม่มีตัวตันสามตัวโดนกดยับยับอะ
Thirty seconds to battle.
แล้วไม่ไปเอาตังค์ข้างล่างเหรอวะ
ไม่ถ้าเกิดว่าเล่นจริงๆมัน ถ้าจะมาเอาบนก็เอามาเอามาเอาตังค์ข้างบนให้หมดเลย อะไรก็กดได้
เอ้ยก็มาเด้
อะไรครับอะไรครับอะไรครับวิ่งเร็วครับเอารองเท้าชิ้นแรก
<laughs> Sniper support วะโคตรเฟี้ยวอะ <laughs>
มาดิมาดิ
You cannot hide.
ฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเลยกดได้
So you say. I bring my blade. The fruits of discipline. Last.
นี่ไง อะไร โอ้
As you wish.
ย น้องไปไหนวะ
ต้องดึงคีปนะพี่กัง
Of course.
โอเคโอเคโอเค โอ้ยโดนเผาหัววะ ถ้าอะไรวะเผาหัว
Forward.
หอกไฟไงหอกติดไฟอะ
อ๋อ
เริ่มมันก็ลดเหมือนกัน
So you say. Strength is my...
โอ้
Yes. Agreed. Very well.
ไหวไหว
จากกันนอ ก็มาด
ไหวีไหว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 ีไหวไหวแล้วไหวแล้วไหว
ก็มาด น้องยิงไปน้องยิงไป
To battle.
น้องไม่ยิงไปวะ เอ้ยน้อง
นี่ไงยิงอยู่เนี่ย
ยิงไปยิงไปยิงไป แม่งกิจกรรมมาบวกอีกไอ้สัส
มันจะบวกกับเสาฮิวไหมเสาฮิวมันแรง
เฮ้ยมันไล่ตีพี่กลางว่ะน้อง ทำไม เจ้าอ่ะ
เฮ้ยมันไล่ตีน้องแท้แล้วตอนเนี้ย
Forward.
ถอยได้ป่ะ
ได้อยู่มั้งน้องวิ่งเร็วอะ
Attack.
เออมันก็ได้รองเท้าแล้วเหมือนกันวะ
น้อง น้องฮัตก้าฮัตก้าฮัตก้ามา วิ่งวิ่งเข้าป้อมวิ่งเข้าป้อม
แล้ว
To battle.
กำลัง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  ยันบ่อว่ะยันบ่อไม่รอแล้วนะว่ะ
I bring
มานี่มานี่มานี่
อุ้ย
อ๋อ
ผมขนาดออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พายุอะไร
Run if you can. You die.
อะไร ไอ้เคียมกูมึงวิ่งไวกันจังวะ อะไร อะไรโอ้ยเคียตีหลังเกิน อย่ามายุ่งกับกู
เออเสาฮิวเสาฮิว
โอ้โหน้องอุ้ยเกือบตาย
นี่ไงเราน้องได้ฮิวแล้ว
สวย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 
Fine idea. My power increase here.
เกือบตายเมื่อกี้น้อง
ขวางใช่ปะ
<laughs> เออ
ขนาดออกรองเท้าออกพายุแล้วนะยัง วิ่งช้าอยู่เลย
Swiftly now.
ก็จริงอ่ะ มาดิมาดิมาดิน้องมีมานาอยู่
Of course. I will not forget this.
มันเห็นลูกกระสุนฝนลงมัน ก็ไม่กล้าแล้ว
Easy money.
ว่าน้องใช้ได้สองรอบอ่ะ
แต่ได้สามรอบอ่ะ
ใช่เหรอแบบทับกันนะนะ
Yes.
ใช่ใช่
What coward runs?
ขนมชั้นหวานขนมชั้นหวาน
You cannot hide.
กลางนี่ไปตีดูดเลือด
Stand and face me.
แจม ได้มึงเจอกู
กระโดดมาเอาน้องชัวร์ มันจะกระโดดมาเอาน้อง ชัวร์
You die.
รอเลย
บวกเลยเปล่า
เอาเร็วเนี่ยเฮ้ยมันจะกระโดดเข้ามามันกระโดดเข้ามา มาแล้วตามคาด
Juggernaut!
มีเสาฮิวปะโอ้โหเสียดายวะ
Look me in
ช้าไปโทษที เออ สวยน้องได้คิววะ
ก็มันโดนกระสุนน้องไง
เออ เอาคลิปเอาคลิปเอาคลิป
เราไม่ตามไปแล้วน้องจะได้ไกล
<laughs> ปั่นทีมันก็หายกันหมดละ
เฮ้ย เลนกลางมาเลนกลางมา เมียโอ้ยโห
เอ้ย เอ้ยกลางสับแล้วกลางสับแล้ว
สวยสวยสวย ไอ้นี่มันไล่น้องก็ดิไอ้ไอ้แน็กอะ
อุ้ยโดนว่ะตายว่ะ
To battle.
ขอคิวมีปะ
My fate.
อนามันไม่มีอะดิ ลองยิง
ไป เจรางก็มา ยืนซูแม่งเนี้ยแหละอะ เอ้ยหลบ
เอ้า ยิงไปยิงไปน้อง
You cannot hide.
เฮ้ยเพื่อนบวกกันข้างล่าง
ปล่อยไปเราฟาร์มไว้
Very well.
ความยับยับ
You are mine.
ได้ขวานทองยัง ฟาร์มเลนก่อนก็ได้
กำลังจะ
โอ้แอความาเข้ามาบนด้วย ได้ขวานทองยังอ่ะฟาร์มเลยฟาร์มเลยฟาร์มคีป่าเลยไม่สนใจเอ้ยเออเอาเพื่อนเอาเพื่อนช่วยเพื่อนก่อน
แอครอ โห ลาเฉย ยังชอบ
<laughs> เดี๋ยว
โอ้พี่กาไม่รู้จะเอาตัวไหนเลยวะ แม่ง
ตัวนั้นมันหนีได้
พอโดนลาปุ๊บ เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยนี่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 
As you wish.
มาหลบมาหลบหลบรอตีรอตีรอตี
เอ้ยสัตว์นี่เป็นไงอืม
ตีสวย
An honor for you.
มีไลโค้ดยืนอยู่ไม่ต้องกลัว มีไลโค้ด sniper
โค้ชยืนอยู่ เออทำป่าเร็ว แล้วเขาทำไว้ให้หมดแล้ว
ว้าว เฮ้ย
Your bottom tower
มีโค้ดดีก็อย่างนี้แหละครับ
Less than I deserve.
เนี่ยเห็นปะถ้าเกิดว่าอยากเล่นกล้ามก็ต้องแบบ ต้องหาโค้ด
นี่นี่นี่ก่อนนี้ก่อนนี้เอาไปไหน
โค้ดเล่นกล้ามเนาะเป็นไงเนี่ยโอ้โห ก็ โคตรเยอะ
Your bottom tower has fallen.
ดึงกี่รอบเนี่ย สามรอบเหรอ
สี่มั้ง
สี่รอบเลยเหรอเอ้ยดึงได้สี่รอบเลยวะ
ถ้าฝีมือ
ไปบล็อก เฮ้ยเอ้าแล้วกู เออ ถึงวะ
จานตีเหรอ
เออ แม่งวิ่งไวชิบหาย
The enemy's middle tower has fallen.
แล้วว่า damage อยู่เลนกลาง
เอาเลย กำบอกเอง
Your top tower is under attack.
คราวนี้ความหิวเพิ่มประมาณห้าล้านเปอร์เซ็นต์
วินวอลไปล่ะ
I was meant
มาแล้วน่ะ skill หนึ่ง ปัง เออ
Swiftly now.
ตันให้
สวย
เอ้ยอยู่ผมแม่งหลบเก่งอย่างวะ
เชี่ย
เมียนตีปะเออ นั่นแหละตายหมดอะ เยี่ยงอะเยี่ยงอะ
อะไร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  อะไรโอ้โหน้องไม่ ล้าเฉยเลยกะจะโชว์โหดซะหน่อย
So you say.
เอออยากอยากโชว์ไอ้นี่ไม่ใช่เหรออยากโชว์ sniper support ไม่ใช่อย่างเงี้ยแม่งขี้รัดว่ะ
อ๋อ sniper support อ๋อ แต่ support ไง
All right.
อืมแต่ support ใส่รัดว่ะ
จะเข้าเลยแม่งเลย เฮ้ยให้เลนบนเห็นไหมน่ะกลาง
ไปเลย
ไปอ่ะ มาเลยต้องเปิดให้แล้วเฮ้ยมันมีวาเอ้ยมันมีไอ้นี่ มันมีวินวอล์กนะตัวเนี้ย
Top tower is under attack.
ออกไอ้นี่มาดิออกดานมาดิ
As you wish.
เนี่ยบินไปแล้วน่ะ
ก็ ก็เอาดานมาละ
ดัดกดดีกดเลยไหนดัดวะ
Your top tower is under attack.
ไหนดัดกลางวะ
กำลังบินมาอยู่ <laughs> ได้กำลังบินมา
ดัดก็กำลังบินมาเหมือนกัน
เอ๊ะเอาของเลยเอาของเลย
เอาดิเอาดิไหวก้าว
ไม่ให้แอคนะ แอคมันจะเอาปะวะ น้องว่าแอคมันจะเอาปะ
ไม่เอาหรอก นะกดคลิกขวารัวๆดิ
แต่กลางต้องการวะ
Stand and face me.
ไอ้ควายไม่ได้หรอกไอ้โง่กูเอาเองไอ้โง่
อุ้ยโดน
เฮ้ยโดนอ่ะมาจัดให้
ขอให้หน่อยแอคสวยว่ะ
นี่แตกไปเลยมึงไอ้ควาย โมโหโมโหโมโห
เฮ้ยไอ้นามา
อะไรอะไรไม่กล้ามาหรอก
มาไม่มาไม่กล้ามาวะ
Slim pickings.
นี่ซูมร้านด้วย
The enemy's bottom tower has fallen.
Of course.
อะไรอะไรตัวนี้
เจอซูมเจอซูมติดตันนะงงเลยอะ
เอ้ย มันท่ามันแรงจังวะ
I fight. Serrated.
เซ็งแอนยาชะมา
So you say.
เอาคอนตันเพื่ออะไรวะ
You cannot hide.
เฮ้ยไอ้นั่นมาซูมตันให้อืม กดดัดอืมออกดัดมันไม่กดพี่กลางน้องงงว่ะ
นี่ ดามันเต็มมือเต็มไม้ไปหมดแล้ว บอกว่า
เปิดให้เอาป่ะเอาแหนกก็เอาแหนกก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอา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 
อืม
Your top tower is under
เอ อตรงนั้น เออมันติดกีบมันติดกีบ
<laughs> โดนเข้าไปแล้ว
The enemy's middle
โอ้จบไวเกินจบไวเกิน <laughs> พูดอย่างงี้ปุ๊บแม่งแพ้ปั๊บ
As you wish.
ของอีกฝั่งเอ้ยมันมาวะ
เฮ้ยมันตาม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 
เอาป่ะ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 
เอาดิ
เปิดให้
I. Of course. Fancy beating you here.
สับหน้าไปดีสับหน้าไปดี
โอ้ไม่น่า
ไม่สนหรอก
เวลเยอะขนาดนั้นไม่น่าติดแต่ตัวเดียวแล้วต้องติดหลายตัวไปเลย
แม่ มันชอบ มันชอบแง่ไงมันชอบเหลี่ยมไง ต้องโดนเต็มเต็มไป
เยี่ยมไงวะ เอาดิ
On it.
มีเอจิเจแล้วกลัวอะไรวะ ไปเลยอย่าบอกไปเลย
กลับมาดิ นี่นี่นี่ทุบบ้านแบบชิลทุบบ้านแบบชิล
Practice comes strength.
ทุบบ้านแบบชิลทุบบ้านแบบชิล
So you say.
โอ้ยโดนวะ
Let the world end now. It matters.
กูมาแล้วเพื่อน
Approaches.
โอ้ยกูตายแน่กูตายแน่เพื่อนช่วยกูที
Enemy's middle tower.
<laughs> เพื่อนกูตายแน่ช่วยกูที <laughs> อะไรกูมีแต่เกิดไอ้โง่ อะไรกูมีแต่เกิดไอ้โง่อะไรอะไรอะไรเอ้ยเออ
Your bottom tower is under attack. The enemy's middle barracks has fallen.
Under attack.
Your bottom tower is under attack.
อะไร กูตีธรรมดาก็ตายแล้วมึงอ่ะไม่ต้องมา บงมาใบ้ใส่กูหรอก อะไรอะไร น้องจะให้ออกอะไรนะที่น้องบอกอะ
มูลชาเลย
มุนชาเนี่ยนะ
ต้องออก
อ๋อยิ่งไอ้นี่ ยิ่งยิ่งตีเร็วยิ่งอันติยิ่งเยอะใช่ไหม
ขู่ไง
Onward.
เอาเปล่าเอาอีกวะ เอาเปล่าเอาเปล่าเนี่ยเอาเปล่าเนี่ย
เอาดิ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 มา
มีดัดมีดัด ปาระเบิดด้วยนี่มีปาระเบิดด้วยงงดิงงดิไฮเปอร์ปาระเบิดอะอาตีเลยเหรอ
จับ <laughs> เออ
ออกคาราฟ้าไว้อย่างนั้นอะถ้างั้นอะออกคาราฟ้านะว่าคุ้มกว่าคุ้มนะเว้ย
มันไส้ไงก็เรียกความสะใจ เรียกความสะใจของโลก
เอาออกคาราฟ้าดินะว่าการอันติด้วยสบายใจอะครูดาวไว้ด้วย
ทำไมวะ เหรอ
เออครูดาวไว้ด้วย
เฮ้ยได้ของโหดมาวะ
เอ้ยขอนั้นได้ไหมดาวกระจายอะขอดาวกระจายขอดาวกระจาย
สองอันเลยอะ ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยนะ
อยากใช้ บอกขอดาวกระจาย
ก็ดาวกระจายก็ให้ไปแล้วไง
ส่งกลับบ้านทำไมวะก็ต้องเรียกกูส่งอีกอะ
เอาเหรอ เอานึกว่าน้องอยู่ไกล เฮ้ยมีตบมันจะเอาไอ้นี่มันจะเอาของวะ
ปล่อยมันเอาไปดิ
Roshan has fallen to the Dire.
อ้าว อ้าวไม่เอาอ่ะ
ใครได้
เอาไม่มีใครเอาอ่ะ
นี่ไงเอาละ
วิ่งมาแบบโง่โง่ วิ่งมาแบบโง่โง่แต่โลตัน
ฟันยับฟันยับดิเอ
นี่มาดีก็มาดี
อบอกแล้วเห็นปะ
ก็มาดีครับ เออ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 ก็มาดี
เออตายหน้าบอตายหน้าบอไปดิ
ก็มาดี มังอาจทำให้กูตายตัวหนึ่งเหรอ
มาดิเออ
นี่ขอบาแลกอันหนึ่ง
งั้นงั้นงั้น
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปตีป้อมดิยังไม่หายความคิวเยอะเลย
เดี๋ยวบอกคาราฟ้าได้ไหมเดี๋ยวบอกคาราฟ้าตรงนี้เนี่ย
นกบินมาแล้ว มันตีป้อมหมดทำไมวะ
ก็กดดันไง
เฮ้ยมาแล้ววะ
เรามาใช้ skill ใหม่ดูดิไปเลยไปไปเลยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
แค่นั้นแหละ
นี่นี่คือหนึ่งวิเหรอนั่นเนี่ย
คุณคาราฟ้าคุณเราเสร็จแล้วไปต่อ ในบ่อเลยก็ไป แล้วแค่หนึ่งวิเอง
โอ้ยจบแล้ววันนี้ ไก่เกิน
ไม่เธอไม่ได้เธอ
โอเคจบกันไปแล้วเฮ้ยแต่ไม่ได้ เอ็ม วี พี ว่าไอหมีตบได้ เอ็ม วี พี เออแค่นั้นละ เจอใหม่คลิปหน้า
เออ เจอคลิปหน้าได้ไหมครับ
เออโอเคนั่นแหละเจอกันคลิปหน้า
ไปคลิปหน้ากดต่อเลย
เจอกันคลิปหน้า